สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับพบกันวันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ เวลา 18 นาฬิกา ก็มาบอกท่านผู้ชมทางบ้านนะครับใครที่เป็นผู้ลงทะเบียนด้วย อ๊พทางรัฐเพื่อรับสิทธิ์เงินหมื่นเอาไว้ รัฐบาลจะแจกเงินหมื่นเฟส 3 โดยเขาบอกว่าจะได้เป็นเงินดิจิทัล แล้วก็จะได้ในช่วงประมาณเมษายน 68 ถึงมิถุนายน 68 นะครับ ได้เป็นเงินดิจิทัลนะครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลกำลัง จะทดสอบระบบ และทดสอบระบบเสร็จก็จะทดสอบระบบ เสร็จประมาณมีนา เมษาถึงมิถุนาก็อาจจะได้เงินในช่วงนั้นแหละครับได้เป็นเงินหมื่นดิจิทัลไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ แต่เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ระบุว่าพูดกับผู้สื่อข่าวว่า สำหรับคนที่ลงทะเบียนด้วย อ๊พทางรัฐแล้วลงไม่สำเร็จนะครับ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เลยนะครับหมดสิทธิ์ลุ้นไปเลยนะครับ แล้วก็จะมาลงทะเบียนกับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่ได้ เพราะนั้นวันนี้จึงมาบอกพี่น้องที่อายุ 16 ถึง 59 ปี ใครที่เคยลงทะเบียนด้วย อ๊พทางรัฐเอาไว้แล้วถ้าท่านลองกดตรวจ อ๊พทางรัฐดูตอนนี้เลยนะครับ พอตรวจ อ๊พทางรัฐดูตอนนี้เลยนี่ มันผลตรวจขึ้นแบบไหนมีโอกาสได้เงินหมื่น ในอนาคตต่อไปนะครับ และถ้าผลตรวจขึ้นแบบไหนหมดสิทธิ์เลยเพราะลงทะเบียนไม่สำเร็จ ดูครับ ท่านผู้ชมก็เชื่อมต่อเน็ตนะครับ แล้วก็กดเข้า อ๊พทางรัฐนะครับ พอกดเข้า อ๊พทางรัฐก็ให้กด ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับ ใครขึ้นผลตรวจมาแบบนี้ นี่ครับ แบบนี้จะมีโอกาสลุ้นได้เงินเฟส 3แต่ยังไม่ได้นะครับตอนนี้ คือถ้าขึ้นผลตรวจมาแบบนี้นั่นหมายความว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จ นะ ท่านลงทะเบียนสำเร็จแล้วแต่ว่าท่านไม่ได้เป็นผู้สูงอายุจึงยังไม่ได้เงิน ในวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาแต่ระบบแจ้งว่า ระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนโครงการหมื่น เติมเงินหมื่นผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้ท่านทราบตามวันเวลาที่รัฐบาลกำหนดหมายความว่าตอนที่รัฐบาลเขาจะแจกเงินหมื่นเฟส 3 นั้น เขาจะให้ตรวจผลด้วย อ๊พทางรัฐอีกครั้ง ถ้าใครได้รับสิทธิ์ก็จะได้เงินหมื่น ซึ่งจะได้ช่วงเมษายน 68 ถึง มิถุนายน 68 นะครับนี่ถ้าใครผลตรวจเป็นแบบนี้ก็คือท่านมีสิทธิ์ลุ้นต่อไปที่จะได้เงินหมื่นเพราะท่านลงทะเบียนสำเร็จนะครับ นี่ก็คือกลุ่มอายุ 16-59 ปีใครผลตรวจเป็นแบบนี้ ก็จะ ได้ลุ้นเงินหมื่นรอตรวจผลอีกครั้งตอนเขาจะแจกเงินหมื่นดิจิทัลเฟส 3 นะครับ ส่วนใครกด ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วปรากฏว่าขึ้นจอแบบนี้ขึ้นผลตรวจมันแบบนี้ ขึ้นผลว่าหมดเขตลงทะเบียน ขณะนี้หมดเขตการลงทะเบียนแล้วและมีตัวหนังสือเล็กๆว่าท่านไม่ได้ลงทะเบียนให้สำเร็จก่อนวันที่15กันยายน2567นี่แหละครับใครขึ้นผลการตรวจเป็นแบบนี้ณวันนี้นะครับ แสดงว่าท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับคนลงทะเบียนไม่สำเร็จ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่28มกราคม 2568 ว่า ผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ด้วย อ๊พทางรัฐจะถูกตัดสิทธิ์เงินหมื่นเฟส3ไปเลยนะครับไม่ได้มีสิทธิ์คือหมดสิทธิ์เลย และจะมาลงทะเบียนกับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่ได้ อันนี้ก็คือ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพูดเมื่อวันที่ 28 มกราคม 68 ก็สื่อต่างๆลงข่าวไปแล้วมากมายนะครับ เอาถ้าผลตรวจเป็นแบบนี้ไม่มีสิทธิ์ลุ้นเงินหมื่นเฟส3นะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะครับ แต่ตอนเขาประกาศลงให้ ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน ก็ รอฟังข่าวอีกครั้งว่าจะมีสิทธิ์ลงทะเบียนไหม เพราะเรื่อง คนลงทะเบียนไม่สำเร็จนี่ถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนี่ มีสสพรรคภูมิใจไทยเสนอในสภาผู้แทนราษฎร ให้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรรับทราบ เพื่อให้เสนอไปยังนายกรัฐมนตรีด้วยให้ทบทวนด้วยว่า คนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะ ขอให้เขามีสิทธิ์ได้ลงทะเบียนกับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยทำนองนี้นะครับมีสสในสภาผู้แทนราษฎรเสนอนะครับ ส่วนรัฐบาลจะเอาด้วยตามที่สสในสภาผู้แทนราษฎรเสนอหรือเปล่าก็ต้องติดตามข่าวก็ต่อไปตอนเขาประกาศให้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะครับ อ้าวแต่ว่าเบื้องต้น ก็ต้องยึดถือตามที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพูดเมื่อ 28 มกราคม 68 ก่อนใครลงทะเบียนไม่สำเร็จถือว่าหมดสิทธิ์ และไม่ได้มีสิทธิ์ไปลงทะเบียนกับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยเบื้องต้นเป็นแบบนี้ก่อนนะครับแต่พอตอนเขาเปิดลงทะเบียนจริงๆอาจจะกลับคำก็ได้เพราะมีสสเสนอในสภาผู้แทนราษฎรไว้แล้วนะครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวการแจกเงินหมื่นเฟส3นำมาบอกมากล่าวกันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ